สวัสดีค่ะ ครูกาญจนาสุขกายนะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาไทยนะลูกนะ ชั้นป สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม นะคะ
วันนี้ครูกาญจะมาสอนเรื่องคำสรรพนาม
สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับครูการ กาญจนาสุขกายนะคะ คุณครูภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูการ จะมาสอน สามเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องคำสรรพนามนะคะ เพราะว่าลูกๆได้เรียนคำนามไปแล้วนะคะ ก็ในคำนามนี้จะมีหลายประเภทนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำสรรพนามนะคะคำว่าคำสรรพนามคืออะไรนะคะครูก็ได้เขียนอธิบายไว้บนกระดานแล้วนะคะลูกๆมาดูนะคะเขาบอกว่า คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะมีด้วยกันหกประเภทหกประเภทแต่ที่ลูกจะเรียนกับครูการเนี่ยในชั้นป สี่ เนี่ยประเภทเดียวนะคะ ก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามก็บอกว่าคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ หรือ ใช้แทนคำนามหรือบุรุษสรรพนามมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะคะคำสรรพนามนี้คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้แทนผู้พูด นะคะใช้แทนผู้พูดหรือผู้เขียนได้แก่ฉัน ผมข้าพเจ้าดิฉันอาตมาในกรณีที่เป็นพระนะคะอันนี้ใช้แทนผู้พูดบุรุษที่หนึ่ง ใช้แทนผู้พูดต่อไปเป็นสรรพนามบุรุษที่สองก็คือใช้แทนคนที่ฟัง นะคะเช่นเราเป็นคนนั่งฟังมีคนเล่าเรื่องเราเราเป็นผู้ฟังต้องใช้คำเธอคุณท่าน โยมพระคุณเจ้าแล้วก็อื่นๆอีกนะคะ ต่อไป สรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนสำหรับคนที่เรากล่าวถึง นะคะได้แก่คำว่าเขาท่านฉันมัน ทั้งสามอย่างนี้ที่พูดมานี้นะคะ เกี่ยวข้องกับมีทั้งเอ่อเป็นคนสัตว์สิ่งของนะคะนี่คือคำสรรพนามที่ที่ลูกจะใช้เรียนต่อเนื่องจากคำนามในคาบที่แล้วนะคะสรรพนามนะคะ คำสรรพนามมาย้ำอีกทีนะคะก็คือคำที่ใช้คำนามมีอยู่สามประเภทคือใช้แทนผู้พูดผู้ฟังผู้ที่กล่าวถึงนะคะดังแบบฝึกหัด ที่ นะคะหลังจากที่เราเรียนเรื่องสรรพนามไปแล้วนะลูกนะทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าห้าสิบห้านะคะ อ่าแบบฝึกหัดที่เขาบอกให้ดูนะคะฟื้นฟูความรู้ลองทำดูสักนิดนะคะในนี้ก็จะบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำบุรุษสรรพนามที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะอันนี้ง่ายมากเพราะมีภาพอยู่แล้วลูกสามารถ เอ่อเลือกเติมได้เลยนะคะข้างหน้านะคะ ในนี้ก็ด้านบนในกรอบสี่เหลี่ยมก็จะให้คำว่าฉันมันท่านเธอพวกเรานะคะลูกก็เลือกมาเติมอย่างเช่นประโยคแรกได้รับรางวัลความประพฤติดีลูกก็มองภาพว่าควรจะใส่คำสรรพนามว่าอย่างไรอันที่สองมีอายุมากแล้ว อันที่สาม กำลังเตะฟุตบอลใครกำลังเตะ อันที่สี่เป็นนักเรียนอันที่ห้าชอบแทะกระดูกอันนี้ให้ลูกเลือก คำในกรอบสี่เหลี่ยมมาใส่ได้เลยนะคะทำลงไปในนี้เลยนะคะลูกนะ
ต่อเลย
ต่อไปในหน้าห้าสิบหกนะลูกนะ ในนี้ข้อมันมีอยู่สองข้อ นะคะสองข้อหน้าห้าสิบหกแล้วก็หน้าห้าสิบเจ็ด สำหรับข้อหนึ่งให้ลูกขีดถูกเครื่องหมายหน้าคำที่เป็นบุรุษสรรพนามนะคะบุรุษสรรพนาม นะคะมีคำว่าภูเขา ภูเขาเป็นไหมถ้าลูกคิดว่าเป็นลูกก็ขีดถูกเลยถ้าไม่เป็นก็ปล่อยว่างไว้นะคะมีคำว่าภูเขาท่านพระองค์ดิฉันชาวไทยเธอนกเอี้ยงต้นไม้ข้าพเจ้านอนหลับนะคะข้อไหนที่เป็นบุรุษสรรพนามลูกก็ขีดถูกเลยนะคะ ต่อมา อันนี้จะเป็น
เริ่ม
ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะเป็นเป็นบทสนทนานะลูกนะเป็นบทสนทนาให้ลูกเลือกเติมที่ครูการอธิบายแล้วว่ามีสามประเภทก็คือมีผู้พูดผู้ฟังผู้ที่กล่าวถึง นะคะ ให้เราเลือกมาเติมเช่นบทสนทนาข้อหนึ่งการสนทนากันระหว่างหลวงตาและลุงพูน นะหลวงตาหลวงตาถามว่าโยม มาหาอาตมาแต่เช้ามีธุระอะไรหรือลุงพูนก็จะตอบว่า กระผมจะนิมนต์พระคุณเจ้าคำว่านิมนต์แปลว่าเชิญนะคะ พระคุณเจ้า ไปฉันเพลฉันเพลหมายความว่าไปฉันอาหารที่บ้านเก้ารูปนะคะ คำว่าเก้ารูปรูปก็คือลักษณะนามของพระสงฆ์นะคะ หลวงตาก็บอกว่าวันไหนล่ะเดี๋ยวจะให้เจ้าจ้อยเขาจดไว้ ลุงพูนก็ตอบว่าวันมะรืนนี้ครับอ่าทีนี้ คำบุรุษสรรพนามแทนผู้พูด ลูกก็ต้องมาดูว่าผู้พูดคือใคร อ่าในประโยคเขาจะมีคำตอบอยู่แล้วนะลูกนะ ผู้พูดคือใคร คนที่เป็นหลวงตา หลวงตาใช้คำแทนหลวงตาว่าอะไร ผู้พูดแทนว่าอะไร ต่อไปคนที่ฟัง คนที่ฟังคือใคร ลูกต้องดูก่อนว่าคนที่ฟังคือใคร แล้วใช้ แทนคำว่าผู้ฟังว่าอย่างไร ต่อไป คนที่กล่าวถึงคือใครในประโยคนี้ในบทสนทนาเนี้ยคือใคร ลูกก็ดูแล้วก็เอา คนที่เขากล่าวถึงมาใส่ในช่องที่สามนี้นะคะ ในนี้ก็จะมีสามข้อด้วยกันบทสนทนามีสามข้อนะคะ หน้าหกหน้าห้า